แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจเบสท์รักษ์วนีย์ คำสิงห์ล้นหลามหลังดราม่าคุณพ่อ กลายเป็นประเด็นดราม่าใหญ่โตสำหรับเรื่องราวของสมรักษ์ คำสิงห์ หลังมีข่าวฉาวว่าข่มขืนเด็กสาวอายุ 17 ปี ทางนี้ทางสมรักษ์ คำสิงห์ได้ออกมาปฏิเสธ ยืนยันว่ายังไม่ได้มีอะไรกัน ยอมรับพาไปโรงแรมจริง แต่ขอปฏิเสธร่วมหลับนอน หลังรู้อายุเพียงแค่ 17 ปี และได้รับการเปิดเผยในภายหลังอีกว่า สมรักได้เซ็นใบหย่าภรรยามาแล้ว 2 เดือน งานนี้แฟนคลับอดเป็นห่วงเบสท์รักษ์วนีย์ คำสิงห์ ลูกสาวของสมรักษ์ คำสิงห์ไม่ได้ หลายคนแห่เข้าไปคอมเมนต์ส่งกำลังใจใต้ภาพล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวเบส อาทิเช่น เห็นข่าวคุณพ่อแล้ว เป็นกำลังใจให้คุณเบสกับคุณแม่นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ น้องเก่งมาก ผ่านอะไรมาตั้งหลายอย่างแล้ว ขอให้ครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดี ยิ้มเยอะๆนะคะ ทุกปัญหาเข้ามาเดี๋ยวมันก็ผ่านไป แฟนคลับอยู่ตรงนี้เสมอ